ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทุกความตื่นเต้น ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชมครับ นี่ล่าสุดเลยล่าสุดเลยV32 ที่ร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ชม โอ้ท่านส่งมาท่านบอกว่ามาเลยนี่ ของน้าสุเทพค่ายหนองสวง ที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดหมดลงแล้วนะไม่พอ แต่ถ้าว่าที่ร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดนะครับ อยากจะให้ท่านไปเชยไปชิม ไปดูกันนะได้ชิมมาแล้วบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดยังไม่แก่จัดนะครับ ยังไม่แก่จัด หวานซะแล้ว ไม่มีฝาดเลย ความฝาดให้คะแนนเท่ากับ0 <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมครับนะ ใจดีใจดีเจ้าของร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดเรา บอกว่ามาเลยพี่น้อง ชาวอินทผลัมที่ต้องการพิสูจน์ความอร่อยของ V32 ลูกใหญ่ ๆ ขนาดนี้นะ ลูกใหญ่ ๆ ขนาดนี้ดูสิท่านผู้ชมครับ แดงแล้วโอ้โหลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากนะครับ ไม่แพ้นาสุเทพแล้วล่ะนะ40 ลูกกิโลนึงนี่ได้แน่ๆ <laughs> ท่านผู้ชม ลูกใหญ่จริงๆนะครับนะดูแลกันอย่างดีแบบนี้ โอ้มีความสุขมากนะ เฮียผมเนี่ยมีความสุขมากเลยได้เห็นผลผลิตออกมาแบบนี้นะครับ ช่วยทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะท่านว่างั้นนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะแบ่งปันกันด้วยแหละนะดูแลอย่างดีเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ นี่ไม่กี่ปีเองนะเอาไปปลูกเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดนี้ลูกใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมท่านผู้ชม ใหญ่ไวโตไว ร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมที่รักจ๋า ดูใหญ่ๆโอ้โหสวยแหม่ <laughs> เอามาใกล้มาใกล้มาใกล้ <laughs> ท่านไปดูได้นะ ไปดูไปชิม จะสั่งซื้ออะไรยังไงตกลงกันเองนะคุยกันเองตกลงกันเอง จะแบ่งปันกันอย่างไร ก็ไปพูดไปคุยกันก็แล้วกันนะผู้ชมครับนะนี่ ให้มาดูกันให้มาดูกันนะครับ ที่ร้านเขาใหญ่ซีฟู้ดอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดของเรา V32 นะจ้าท่านผู้ชมจ๋านี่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  ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ฮะโอ้อันนี้ภาพเก่านะ แต่ว่าภาพเก่าประมาณ1 สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับ ที่สวนอินทผลัมของคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือ V32 ท่านผู้ชมนะครับว่าปรากฏว่าคนส่งข่าวกันมาเยอะท่านผู้ชม ติดใจ บอกว่าสั่งซื้อที่คุณน้าสุเทพเป็นที่เรียบร้อยได้มาบ้างไม่ได้มาบ้าง 40 ลูก1 กิโลหนักโอ้โหลูกใหญ่มากท่านผู้ชม เขาบอกว่าความฝาดเท่ากับศูนย์คือไม่ฝาดความหวานเท่ากับยอดเยี่ยมเนื้อเท่ากับสุดยอดหวานกรอบฟูเนื้อหนาลูกใหญ่อย่างนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ดูสิท่านผู้ชมครับขนาดนี้ขนาดนี้ แล้วน้าสุเทพเนี่ยแกดูแลดีท่านผู้ชมเอา ก็ต้องชมแกแหละแกดูแลดีลูกมันก็เลยย้ายใหญ่ตามสายพันธุ์มันนะผู้ชมขนาดออกปีแรกนะเนี่ยนะปีแรกได้ล่อเข้าไปต้นละ 5-6 จันเนี่ยไม่ธรรมดาสีสวยมากนะครับแกจัด ส่งไปกิโลละ600 <laughs> แย่งกันเลยท่านผู้ชมโทรศัพท์ไม่ได้กันเยอะเอ้านี่ ตัดแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ชูกันให้เห็นแบบนี้บอกว่าปวดแขนปวดแขน 40 ลูกหนักอีก1 กิโลเนี่ยมันธรรมดาที่ไหนท่านผู้ชมครับนาสุเทพแกโทรศัพท์บอกมาเลยบอกว่าเชียนเอ้ยเชียนเบิดแล้วด้วยครับเบิดแล้วว้าหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับโทรศัพท์บอกกันแบบนั้นนะแล้วก็ยังอุตส่าห์มีน้ำใจบอกว่าขอที่อยู่แน่ เอาที่อยู่ไปบอกว่าจะส่งมาให้ชิมรออยู่นะยังไม่มา <laughs> นี่ท่านผู้ชมนะ V32 ท่านผู้ชมครับให้ท่านได้เห็นเลยว่าดูแลดีๆลูกมันใหญ่อย่างนี้ตามสายพันธุ์เขานะครับแล้วก็ถ้าขายกันราคาที่พอไปวัดไปวากันได้นี่คือน้าสุเทพแกขายแค่กิโลละ600เห็นไหม กิโลละ600นี่โอ้ถ้าหากว่ามีแบบนี้กันทั่วทั้งผืนปัตตภี นะ มีทั้งผืนปัตตภีแล้วบาฮีจะขายได้เลยครับ <laughs> ยังไง น้าสุเทพมาเปิดศักราชแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดูแลรักษามันไม่เยอะไงท่านผู้ชมนะเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูแลธรรมดาธรรมดาท่านผู้ชมนะดูแลธรรมดาธรรมดาแค่นั้นเองการลงทุนมันไม่เยอะยิ่งโตไปนะปีหน้าจันยิ่งเยอะกว่านี้ลูกยิ่งใหญ่กว่านี้เอาคอยดูสินะครับเพราะว่าดูแลดีให้อาหารเพียงพอ V32 ท่านผู้ชมครับเรียนท่านว่าที่สวนของคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหมดแล้วนะฮะ ตัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับ ท่านที่ได้ไปขอแสดงความยินดี เพราะว่าท่านเอาเมล็ดไปเพาะเองเลยนะเอาเมล็ดไปเพาะเองซะสายพันธุ์เดียวกับต้นพันธุ์ที่ผมมีนี่แหละอันเดียวกันเป๊ะเลยท่านผู้ชมนะไม่มีผิดเพี้ยนหากว่าท่านจะรอเอาเมล็ดจากคุณน้าสุเทพไปเพาะก็เอาตามใจเอาตามนั้นแต่ถ้าหากว่ารอไม่ไหวรอต่อไปคงไม่ไหวแล้วเนี่ยนะสั่งที่ผมว่าตอนนี้ปีกว่าแล้วท่านผู้ชมนะปีกว่าแล้วต้นตัวเมียนะต้นตัวเมียปีกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ดูว่าโตกันขนาดไหนมันโตแล้วอ่ะ นะแตกใบขนนกแตกหนามกันแล้วอ่ะนะครับ ตอนนี้ขนส่งก็ราคาเดิมนะจัดราคาเดิมให้ท่านผู้ชมไปนะราคาที่ต้นพันธุ์ที่ขายให้ท่านต้นตัวเมียเนี่ยค่าห้องแลบก็เขาไม่ปรับขึ้นก็เอาเป็นอย่างนี้ <laughs> อย่าไปบอกอาจารย์กวีแกเผื่อแกจะนึกสนุกปรับขึ้นราคาเอาท่านผู้ชมอ้าวไปท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข่าวกลับมา ส่งกันมาบอกว่าโอ้โห V32 เนี่ยมันลูกใหญ่นะครับ มีหลายคนเนี่ยโทรศัพท์ไปสั่งซื้อที่ นาสุเทพนะนาสุเทพที่อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ส่งข่าวกลับมาให้เราได้รู้กันว่าโอ้โหลูกมันใหญ่มาก40 ลูก1 กิโลได้40 ลูกโอ้ผมบอกว่าใหญ่นะการดูแลดีนะครับนะดินฟ้าอากาศดีให้น้ำให้ปุ๋ยเข้าท่าก็เลยลูกใหญ่นี่ไม่ต่างกันกับของท่านพระอธิการเพียร อินหาดกรวดหรอกครับท่านนะที่วัดสนามคลีตะวันออกขออภัยตะวันตกนะครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกที่ท่านผู้ชมที่เคารพ ได้ชมภาพอยู่ในขณะนี้นะ ท่านก็ได้กรุณาส่งภาพกลับมาให้เราได้เห็นกันลูกใหญ่จริงๆนะผู้ชมนะลูกใหญ่จริงๆก็คงจะไม่ต่างกันแหละครับประมาณเนี่ย40 ลูกเศษๆประมาณนี้แหละ1 กิโลกรัม นะกำลังออกสีนะวันนี้ นะครับแต่ว่าทางพระอาจารย์บอกว่าโอ้โหฝนตกจังเลยนะฝนตกจังเลยนะครับนะแต่ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของผลเสียหายนี่ไงข้อดีของสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ V32 เขาเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ต้องกลัวแตกฮะฝนไม่ต้องกลัวแตกเลยท่านผู้ชมนี่ฮะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ท่านผู้ชม ที่เป็นแผลนะแสดงว่าไปโดนของแข็งเข้าให้ <laughs> นะครับที่เป็นแผลของใส่โดนของแข็งก็เลยเป็นแผลแต่ว่าเริ่มเข้าสีท่านผู้ชมครับเริ่มเข้าสีนี่แดงมาแล้วแดงมาแล้วท่านผู้ชมนะฮะ แต่ว่าลูกใหญ่มากเห็นไหมท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆขนาดนี้ก็แน่นอนนะในการดูแลเอาใจใส่การตัดแต่งการดูแลให้อาหารเพียงพอมีผลอย่างมากล่ะท่านผู้ชมโดยสายพันธุ์ของเขานี่เป็นสายพันธุ์ที่ลูกใหญ่นะสีแดงเห็นไหมฮะสีแดงสดใสสวยงามเลยนะครับนะบางท่านบางคนก็ ดูแลในเรื่องของการห่อเป็นอย่างดีใช้วัสดุห่อในราคาแพงมันก็ต้นทุนสูงขึ้นไปนะครับส่วนท่านที่ประหยัดประหยัดก็หาอะไรที่พอเหมาะพอควรก็แล้วกันนะครับนะไม่ให้มีการอับนะระบายอากาศได้พอสมควรประมาณเนี่ยมันก็จะดีป้องกันแมลงป้องกันสัตว์ที่จะไปกัดกินทำลายมันก็ได้ผลล่ะท่านผู้ชมนะเอาเท่าที่ประมาณได้ นะนี่สีสันสวยงามอะไรอย่างนี้แหละนะครับเริ่มเข้าสีกันแล้วนะนี่แหละที่เป็นหลักฐานที่บอกว่ายิ่งทำยิ่งดีคนไทยยิ่งทำยิ่งดีดีกว่าต้นฉบับ ดีกว่าต้นฉบับ นักร้องต้นฉบับบอกว่าร้องดีแล้วปรากฏว่าเราทำดีกว่านะประเภทว่า cover แต่นี่คืออินทผลัมนะผู้ชมครับ ลูกใหญ่ๆเห็นไหมฮะต้นเล็กๆได้6จันเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างส่วนหลายคนหลายท่านนะก็เริ่มโทรศัพท์ไปพูดไปคุยกับท่านพระอาจารย์กันแล้ว นะครับจะตกลงปลงใจอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ก็คุยกันก็แล้วกันนะผู้ชมเพียงแต่วิเชียรได้ชี้เป้า <laughs> ชี้เป้าให้เห็นว่าอยู่ที่นั่นมีนะใครที่ยังไม่มีแต่ว่าบางคนบอกว่าขอชิมลูกแต่ว่าต้นน่ะสั่งวิเชียรนะครับ ต้นตัวเมียเตรียมไว้ให้ท่าน ส่งตรวจดีเอ็นโอเลยตอนนี้ต้นใหญ่มากนะผู้ชมนะใหญ่เลยแหละนะปีกว่าแล้วนี่ได้ปีกว่ากันแล้วท่านผู้ชมครับฉะนั้นในเรื่องของการเจริญเติบโต นะสมบูรณ์สวยงามไปอย่างมากนี่คือสายพันธุ์อินทผลัม มาจากนู่นอินเดีย นะครับแดงจัมโบ้ฮะจัมโบ้จริงๆนะ40 ลูก1 กิโลกรัมนี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมนะใหญ่นะ ที่สำคัญคือพิสูจน์กันบอกว่าทานไปแล้วโอ้โหหวาน อร่อยพอดีพอดีเลยนะครับกลิ่นหอม หวานอร่อยพอดีพอดีกลิ่นหอมที่สำคัญเนื้อของเขาไม่แข็งกระด้างนะท่านผู้ชมนะ เขากรอบฟู นะกรอบฟูเนื้อไม่แข็งกระด้างส่วนถ้าหากว่าเนื้อแข็งกระด้างทานไปเจ็บปากนะท่านผู้ชม <laughs> หวานอร่อยเลยเดี๋ยวมันเจ็บปาก เข้าใจแต่นี่คือกรอบฟูท่านผู้ชมกรอบฟูแล้วไม่มีฝาดเลยนะไม่มีฝาดเลยแม้แต่น้อย เอกลักษณ์สำคัญของสายพันธุ์เราเป็นอย่างนี้นะ V32 ท่านผู้ชมนะเอาล่ะของดีท่านผู้ชมในส่วนนี้คือท่านได้ชมว่าลูกเขาใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมฮะลูกใหญ่ขนาดนี้แม่จะใหญ่ขนาดไหนอันนั้นไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องคนละเรื่อง แต่นี่คือผลสดนะผลสดอินทผลัมสายพันธุ์ V32 นะครับนะ นั่นที่เห็นที่ขวาด้านขวาจอขวาสุดๆนะท่านผู้ชม ออกสีเหลืองมีลูกค้าผมบางท่านบางคนนะฮะ โทรศัพท์มาหาเลยเฮ้ยเชียนไงบอกว่าเป็นลูกสีแดงไงอันนี้มันสีเหลืองส่งภาพมาให้ดูบอกโอ้ มันยังไม่เข้าสีมันก็เริ่มที่จะเข้าสีแล้วรออดใจรอสักประเดี๋ยวนะอดใจรอก่อนสักประเดี๋ยวเดี๋ยวก็สีแดงนะครับหลังจากนั้น1 สัปดาห์ กลับมาโทรมาหาว่ามันใช่ว่าเชียน <laughs> ใช่ มันได้อย่างนั้นแหละฉะนั้นมันสีมันจะเข้าสีเหลืองก่อนนะ สีเหลืองเข้มเสร็จแล้วหลังจากนั้นแดงก็มาเลยนะแดงก็มาเลยเริ่มมาจากก้นก่อนนะแล้วก็ถึงที่ขั้วเขาเนี่ยครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีท่านผู้ชมนะลูกใหญ่ๆกันแบบนี้รายงานให้กับทุกท่านที่เคารพได้รับทราบกันไปใกล้จะถึงวาระของการได้ชิมหลากหลายพื้นที่ก็ส่งข่าวคราวกลับคืนมากันแล้วล่ะท่านผู้ชมครับ โอ้ยเขาไม่เอาพุงหน่อย <laughs> นี่ขนาดทำสวนเยอะนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ ขนาดทำสวนทำอะไรตากแดดกันเยอะๆมากมาย พุงก็ยังออกนะครับต้องรีดไขมันกันเยอะๆเอ้า ว่ากันไปเรื่องของเราท่านผู้ชม นะ ฝนก็ ตั้งเขาแต่ว่าไม่ตกท่านผู้ชมครับตั้งเขาเลยผ่านไปไม่ตกนะ เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงนะครับแต่ว่าหญ้างามเหลือเกิน หญ้างามมากงามแท้งามว่างามแต่งามหลายๆนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า สายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์นี่V32 นะท่านผู้ชมนะ V32 ของเราเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนท่านว่าคึกคักเป็นอย่างมากท่านผู้ชม นะหลายสถานที่ก็ส่งภาพส่งอะไรมา ให้เราได้เชยได้ชิมให้ได้ดูกัน อย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวเชียวละก็กราบขอบพระคุณนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ วัดสนามคลีตะวันตกนะครับท่านพระอาจารย์ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะท่านได้กรุณา ส่งภาพนะครับความคืบหน้าต่างๆมาให้ กระผม ได้ชมเป็นระยะระยะนี่ล่าสุดนี่นะครับนะล่าสุดเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะท่านพระอาจารย์บอกฝนตกบ่อยมากฝนตกหนักนะครับเกรงว่ามันจะแตกอะไรประมาณนี้นะแต่ปรากฏว่าลูกไม่แตกเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะเอาไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยว ให้ไปชม ผล อินทผลัมสายพันธุ์ V32 ที่วัดสนามคลีตะวันตกนะครับ จังหวัดพิษณุโลกท่านพระอาจารย์ ที่ได้ส่งเข้ามานะครับให้เราได้ชมชิมด้วยกัน <laughs> ชมไม่ได้ชิมนะส่วนใครจะไปชิมเนี่ยผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ไว้แล้วนะครับนะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ไว้อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเนี่ยก็ขอเชิญไปแต่ถ้าพระอาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยว เวลาแก่จัดผมคงจะได้ขึ้นไป นะครับได้ขึ้นไปชมด้วยกันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีอีกหลากหลายสถานที่ด้วยกันที่ท่านได้กรุณาส่งภาพให้เราได้รู้ว่าความคืบหน้าเป็นประการใดเอาไปชมกันก่อนนะผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ท่านพระอธิการเพียรอิดหาดกรวดนะครับนะส่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะลูกใหญ่ๆอยู่นะเริ่มที่จะเข้าสีกันแล้วท่านผู้ชมครับเริ่มที่จะเข้าสีแล้วเห็นไหมฮะมีบางลูกก็แหม เร่งด่วนกว่าเขาแดงก่อนเขาเลยนะครับแต่ว่าลูกอื่นๆนั้นก็โดยส่วนรวมโดยหลักๆนะก็จะเริ่มที่จะ มีเข้าสีนะมีเข้าสีออกจะเหลืองก่อนนะท่านผู้ชมนะบางท่านโทรศัพท์มาโวยผมเลยเฮ้ยวิเชียรทำไมมันสีเหลืองล่ะ <laughs> บอกเดี๋ยวใจเย็น <laughs> มันจะสีเหลืองก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแดงตามเนี่ยนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านส่งมาให้ดูนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วล่าสุดท่านผู้ชมครับใหม่ๆหมาดๆเลยเนี่ยนะวันที่12มิถุนายนส่งเข้ามาแล้ว แล้วก็บ่นว่าโอ้โหฝนตกดีจังเลยฝนตกตลอดเลยเนี่ยนะครับนะมันจะเสียหายไหมปรากฏว่าไม่เป็นไรไอ้ที่เป็นรอยบาดแผลนะน่าจะเป็นโดนของแข็งนะท่านผู้ชมครับนะเริ่มเข้าสีแล้วครับนี่คือ V32 นะอยู่ที่วัดสนามคลีตะวันตกนะท่านผู้ชมนะเบอร์โทรขึ้นให้แล้ว เบอร์โทรขึ้นให้แล้วโทรหากันเอง <laughs> สีเริ่มแดงแล้วโอ้โหลูกใหญ่มากเนี่ยนะกองพื้นเลยเนี่ยนะครับนะลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากนี่ต้นเล็กๆออกลูกใหญ่ขนาดนี้มันเป็นสายพันธุ์มันเป็นที่สายพันธุ์นะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านพระอาจารย์ได้ชิมดูแล้วโอ้โหมันสุดยอดเลยเนี่ยนะลูกเล็กๆอ่อนๆนี่มันก็ไม่ฝาดนี่มันใช้ได้นะครับมันต้องอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมสีแดงมาเริ่มเลยท่านผู้ชมครับแดงใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมลูกใหญ่ๆอย่างนี้มันต้องสายพันธุ์นี้ครับ V32 นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเล่านี่ให้เห็นให้เห็นเริ่มที่จะเข้าสีกันแล้วสวยเลยเนียนเลยแดงสดแบบนี้ท่านผู้ชมครับนะยังไม่แก่จัดนะท่านผู้ชมนะเพิ่งเข้าสีเพิ่งเข้าสียังไม่แก่จัดเดี๋ยวพอเริ่มที่จะแก่จัดเดี๋ยววิเชียรจะขึ้นไป <laughs> ไปหาไปดูและหลายสถานที่ด้วยนะท่านผู้ชมนะเราก็จะไปหากันนะครับไปชมไปดูกันจะได้รู้ว่านี่ของแท้ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม V32 ท่านผู้ชมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีอินทผลัมเรา
นั่นแหละท่านผู้ชมครับได้ชมไปแล้วนะครับนะ ในส่วนของผลสดอินทผลัมที่ เราได้ให้ท่านได้ชมกัน หลากหลายสถานที่ด้วยกันนะครับได้กรุณาส่งข่าวคราวมาให้กับพวกเราได้เห็นกันนั่นคือความมั่นใจของสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ แดงจัมโบ้อินเดีย B32 นะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านได้รู้กันไปเอ้า แล้วก็ตอนนี้ ต้นก็ใหญ่เหลือเกินผลลงมาก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ ได้ต้นตัวเมียกันไปส่งตรวจ DNA นะครับ นะจากห้องแลบมาตรฐานของประเทศไทยเรา ของ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านนะ ก็ไม่ต้องเสียเวลารอคอยไม่ต้องลุ้นว่าอันไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตรวจ DNA ไปซะง่าย ง่ายๆก็คือเสียตังค์ <laughs> โอ้โห นี่วัชพืชเยอะมาก โอ้โห ไม่มีเวลา เยอะดูสิ วัชพืชทั้งนั้น แล้วเมื่อไหร่จะหมดละเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อไหร่จะหมดวัชพืชโอ้ยให้ดูให้ดู ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นสวยต้นโต นะครับ ให้ได้เห็นให้ได้ดูกันไป นี่ ไซส์นี้เลยท่านผู้ชม นี่ โอ้โห งามขนาด นี่ ดูสิ โอ้โห งดงามขนาด สวยขนาดล่ะท่านผู้ชมครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว นี่ ดูฮะ โอ้โหสวยงามสวยงาม รากได้ลงแล้ว นะ เห็นไหม ใหญ่มากท่านผู้ชมนะครับ รากลงพื้นเนี่ย <laughs> รากที่ลงพื้นยาวเฟ้ยเลย นะต้องรีบต้องรีบจัดท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะได้ออกลูกไวๆ หายห่วงหายห่วงสบายใจได้ นะครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีเห็นไหมท่านผู้ชม ต้นนี้สวยเชียวเห็นไหม เนี่ยต้นระดับนี้ออกน้ำแล้วนะครับสวยเชียวสวยเชียวโคนใหญ่โคนอวบ ต้นใหญ่ต้นอวบ สวดทรงองค์เอวนี่โอ้โหงามขนาดหนักเลยท่านผู้ชมนะ นี่ฮะสายพันธุ์ V32 นะครับท่านผู้ชมครับนะ จัดให้ท่านไปเลยนะครับ เดี๋ยววางไว้ให้นี่ ให้เห็นนะครับ นี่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 ให้เห็นให้เห็นให้เห็นอย่าล้มนะ <laughs> อ๋อเห็นไหม V32 ของแท้ของแท้ นาน ต้นสวย V32 ของแท้ของแท้ นะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เรียงไว้เรียงไว้ โอ้อากาศร้อนดีจัง ร้อนดีแท้ๆ นะครับ นี่ นะ โอ้โห เห็นไหมฮะ ต้นใหญ่ต้นสวยเลย ได้เลยนี่ท่านผู้ชมครับเห็นนะ นี่โอ้โห ปีกว่าครับ ปีกว่า รากได้ลงดินแล้วโอ้โหยิ่งสวยมาก ยิ่งสวยมากยิ่งสวยมากนะครับ เห็นเลย ได้เลย นะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไซส์นี้นะครับผู้ชม นี่ต้นใหญ่ไซส์นี้เลยนะ ปีกว่ามันก็โตอย่างนี้แหละครับนะแตกใบขนนกแตกหนามกันแล้วด้วย นะครับไซส์นี่ V32 นะครับราคาเดิมนะท่านผู้ชมนะ ไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายใดๆนะครับราคาเดิมราคาเดิม นะค่าส่งก็ไม่ต้องเสีย นะครับ จัดส่งฟรีไปเลยในราคานี้ต้นตัวเมีย โอ้ยเจ๋งกว่า สายพันธุ์เนื้อเยื่อเยอะนะท่านผู้ชมนะ สายพันธุ์เนื้อเยื่อเนี่ยสู้ไม่ได้เลยสำหรับสายพันธุ์เนี่ย ทั้งขนาดไซส์ลูกก็ใหญ่รสชาติก็ดีสีสันก็สวยงาม นะครับในเรื่องของการผสมก็ติดดกติดดีนะ ติดดกติดดีให้คุณภาพดีดูแลง่าย นะครับจัดกันมาจัดกันไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวเขาจะบอกท่านว่านี่แหละของจริงฮะของจริงเลยละ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี V32 นะครับ นาน ปลูกอินทผลัมต้องสายพันธุ์นี้เลยนะ ต้องสายพันธุ์นี้เลยล่ะอินทผลัมนะครับ นะปลูกไปจนนู่นนะ อายุเขายืนยาวลูกหลานของเราเป็นมรดกตกทอดกันเลย ผลไม้อร่อยหวานกรอบลูกใหญ่นะครับ นะ ยิ่งออกลูกในรอบปีที่2ที่3ขึ้นไปนี่โอ้โหลูกเขาใหญ่มาก นะลูกใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ฉะนั้นไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด ที่จะได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับเอาไปปลูกเลยนะ ส่วนตอนนี้หญ้าผมเยอะเหลือเกินผมจะต้องมีเวลาในการจัดการหญ้าแล้วล่ะที่เห็นเยอะๆหญ้าเยอะ <laughs> ขึ้นแข่งกับต้นอินทผลัมเลยท่านผู้ชมครับ ขึ้นแข่งกันเลยนะเอาเป็นว่าก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ สั่งกันเข้ามาเดี๋ยวผมจัดการจะส่งให้ท่านไป ทันเวลาของการเพาะปลูก นะครับในปีนี้แล้วก็อีกไม่นานนะเดี๋ยวก็จะออกลูกให้เราได้ รับประทานกันได้ผลผลิตกันไปนะครับจัดจำหน่ายกันไปด้วยนะเอาเชิญครับท่านผู้ชมครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้